เมื่อซาตานมาถึงมันก็สายเกินไปแล้ว ไม่มีตัวที่ 5 อยู่อีกต่อไป ซาตานไม่ลังเล วิ่งเข้าไปโจมตีสิงโตตัวหนึ่งทันที เพื่อช่วยพี่ชาย มันเผชิญหน้ากับสิงโตตัวผู้สองตัว ซาตานสู้ได้อย่างไม่ผิดคาด จนมาพบกับร่างของพี่ชาย ในที่สุดมันก็เลือกที่จะถอย ตัวที่ 5 ในฐานะพี่ชายที่เคียงคู่กันมาโดยตลอด คงไม่ต้องการให้น้องชายตายไปแบบมัน สิงโตผู้บุกรุกปล่อยร่างตัวที่ 5 ไว้แล้วไปไล่ตามซาตาน ทิ้งสิงโตตัวที่ 5 ให้ตายอย่างโดดเดี่ยวในความมืด หวังว่าเจ้าสิงโตตัวที่ 5 ยังจำวัยเด็กที่แสนวิเศษกับพวกพี่น้องได้ วันรุ่งขึ้นร่างของคินตี้เทลหายไป ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดมาในโลกนี้ เหลือเพียงขนสีน้ำตาล ที่กำลังโดนสุนัขจิ้งจอกคาบไป นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นคินตี้เทล หลังจากพี่ชายสุดที่รักตายไป ซาตานไม่ได้ออกจากอาณาเขตในทันที มันเดินเตร็ดเตร่อยู่2-3 วัน เหมือนเป็นการบอกลาพี่ชายสุดที่รัก สุดท้ายมันกลับมาที่ฝูงMapogo เมื่อตอนมันมีอาณาเขตของตัวเอง ซาตานมักจะกลับมาหาพี่ๆบ่อยๆ ถึงพี่ใหญ่จะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่พี่ตัวอื่นๆยอมรับมัน แม้ว่าจะเคยผ่านความทุกข์มาแล้วก็ตาม แต่โลกของสิงโตจริงๆแล้ว สายเลือดเดียวกันสำคัญกว่าเสมอ หลังจากนั้น ตัวที่ 2 และตัวที่ 4 ตายด้วยน้ำมือของมนุษย์ ในปี 2012 มีกลุ่มสิงโตตัวผู้ 5 ตัวเข้ามา บุกรุกอาณาเขตของฝูงMapogo ตอนนี้ซาตานอายุ 10 ปี พี่ใหญ่อายุ 14 ปี พริตตี้บอยอายุ 13 ปี พวกมันปกครองซอบิเซนส์มาเป็นระยะเวลา 6 ปี แต่ตอนนี้พวกมันแก่จนสู้ไม่ไหวแล้ว ช่วงแรกของการบุกรุกของกลุ่มสิงโตตัวผู้ 5 ตัว พริตตี้บอยถูกปิดล้อม โชคดีที่พี่ใหญ่และซาตานมาทันเวลา แต่พริตตี้บอยก็ได้รับบาดเจ็บ เมื่อผู้บุกรุกเข้ามาโจมตีอีกครั้ง พี่ใหญ่และพริตตี้บอยที่ได้รับบาดเจ็บ ต้องยอมถอยเท่านั้น แต่ซาตานมันไม่ยอมถอย มันเลือกที่จะต่อสู้ เผชิญหน้ากับสิงโตตัวผู้สี่ตัว ซาตานรู้ว่ามันถอยไม่ได้ มันต้องการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี แม้ว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตก็ตาม ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ในที่สุดมันก็ต้องยอมรับชะตากรรม ตอนนี้ฝูงMapogoที่โด่งดังที่สุดในโลกได้ล่มสลายไปแล้ว การปกครองอาณาเขตของพวกมันได้สิ้นสุดลง ตอนจบของเรื่อง พี่ใหญ่งาลาลาและพริตตี้บอยได้ออกจากซอบิเซนส์ไป ดินแดนแห่งนี้ไม่มีพวกมันอีกต่อไป แต่พวกมันกลายเป็นตำนาน อยู่ในใจของแฟนคลับ สุดท้ายนี้เราจะจดจำพวกมัน เป็นสิงโตตัวผู้ 6 ตัวที่แข็งแกร่งและทรงพลังมากที่สุด มันได้พิชิตศัตรูในธรรมชาติ แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับมนุษย์